เจาะลึกข่าวนิติบัญญัติรอบวัน
ทันทุกข่าวสารการเมือง
รู้ทันข่าวปลอม
ตามติดเรื่องร้อนต้องรู้
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการสถานีนิติบัญญัติค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่ 8 มีนาคม 2567 นะคะ อยู่กับคุณณัฐเดช เอียดปุ่ม และดิฉันทัดดาวทองอิ่มค่ะ
ครับเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ 17:05 น.ถึง 17:30 น.วันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์ครับคุณทัดดาวคุณผู้ฟังมาพบกันนะครับแน่นอนว่ายังคงเต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสารนะครับที่นำมาฝากกันก็มีหลากหลายประเด็นด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านรองนายกรัฐมนตรีที่มีข้อเสนอแนะบอกว่า
ค่ะ
ควรจะปรับปรุงภูมิทัศน์ ทำเนียบรัฐบาลเพื่อให้เป็นหน้าเป็นตาในการต้อนรับแขกเมืองครับ
ค่ะก็ก่อนหน้านี้ก็มีการไปสอบถามนะคะว่ามีตัวเลขงบประมาณออกมาเนี่ยถึงกว่า 138 ล้านบาทในการจะมาใช้ปรับภูมิทัศน์ทำเนียบรัฐบาล ก็เลยมีนักข่าวไปถามรองนายกสมศักดิ์ว่า
ครับ
คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมีมาฝากกันด้วย แล้วก็ในส่วนของจับกระแสนิติบัญญัติต้องเรียกว่าคืบหน้า 100% แล้วนะ ตอนนี้สำหรับการพิจารณาร่างพรบงบประมาณปี 67 นะคะ จะได้มาติดตามกันว่ารายละเอียดของการปรับลดงบประมาณนั้นเป็นอย่างไรค่ะ
ครับ
แล้วก็วันนี้วันที่ 8 มีนาคม คุณณัฐเดชก็มีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเรื่องของวันสตรีสากลมาฝาก
มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันก่อนครับคุณผู้ฟังทางรองนายกรัฐมนตรีสมศักดิ์ครับระบุว่าการปรับปรุงภูมิทัศน์ทำเนียบรัฐบาลถ้ามีเงินเนี่ยก็ปรับได้เพื่อให้เป็นหน้าเป็นตาในการที่จะต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองครับ
ค่ะ ซึ่งนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีก็พูดถึงการใช้งบประมาณ 138 ล้านบาท ในการปรับภูมิทัศน์ทำเนียบรัฐบาลในการเตรียมรับแขกบ้านแขกเมือง ซึ่งนักข่าวก็ไปถามนะคะ ทางด้านของรองนายกสมศักดิ์ก็บอกว่าไม่รู้แต่ว่าเวลาแขกไปใครมาเนี่ยก็ต้องดูความสวยงาม ที่บ้านตนเองภรรยาก็พยายามปรับอยู่ตลอด เดี๋ยวก็ปรับตรงนู้นปรับตรงนี้ เอาน้ำตกมาใส่ ซึ่งตนเองก็มองว่ามันเป็นเรื่องของคนเรื่องของมนุษย์ แล้วก็เป็นเรื่องของความชอบด้วย ที่สำคัญเป็นเรื่องหน้าตาของบ้านเมือง ก็เรียกว่าต้องปรับบ้าง ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย เมื่อถามว่ามีการวิจารณ์ถึงเรื่องงบประมาณค่ะ ทางรองนายกสมศักดิ์ก็บอกว่าจริงๆเนี่ยถ้ามีเงินมากก็ปรับ แต่ถ้าไม่มีเงินมากก็อาจจะต้องรอไปก่อนค่ะ
ผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ถามต่อครับว่างบฟอกอากาศในตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลเนี่ยวงเงิน32ล้านบาทคุณผู้ฟังคุณทัดดาวแพงไปหรือไม่
ค่ะ
ทางนายสมศักดิ์เนี่ยก็บอกว่าอันนี้เนี่ยตนไม่ทราบนะถ้าอยากทราบเดี๋ยวจะไปตรวจให้แล้วตนก็ไม่ทราบเรื่องการใช้งบประมาณเพราะว่าไม่ได้เป็นคนทำครับผู้สื่อข่าวถามต่อไปว่าแล้วมันจะเป็นหน้าเป็นตากับประเทศใช่หรือไม่ นายสมศักดิ์บอกว่า ปัจจุบันเนี่ยต้นไม้มันก็ดูสูงไปแล้วนะอากาศก็ร้อนปรับใหม่บ้างก็ได้สถาปนิกเนี่ยก็ต้องดูในส่วนนี้ส่วนที่ปรับแบบนี้ส่วนตัวเนี่ยเฉยๆหรือยังไงก็ได้บอกว่าถ้ามีงบทำให้มันสวยก็ดีแล้วส่วนจะเป็นเรื่องฮวงจุ้ยของรัฐบาลหรือไม่เนี่ยแล้วแต่ว่าใครจะคิดอย่างไรครับ
ทำเนียบรัฐบาลเองเนี่ยก็แน่นอนว่าเวลาที่แขกบ้านแขกเมืองระดับประเทศระดับผู้นำเดินทางมา
ครับ
เข้าพบนายกก็ดีเข้าพบกับครม.ก็ดีก็ต้องไปที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะหากมีการปรับปรุงก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าเรื่องของงบประมาณถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยมีคำถามก็เรียกว่าน่าจะมีการชี้แจงให้กับประชาชนได้รับทราบเอาละค่ะนี่ก็เป็นช่วงแรกที่หยิบยกมาฝากกันนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าจับกระแสนิติบัญญัติค่ะพาไปติดตามเรื่องของการพิจารณาร่างพรบงบประมาณตอนนี้ก็ 100% แล้วนะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของวันสตรีสากลพรรคการเมืองเขาก็มีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันสตรีสากลด้วยเดี๋ยวกลับมาติดตามรายละเอียดช่วงหน้าค่ะ
ติดตามกันต่อกับจับกระแสนิติบัญญัติครับอย่างที่คุณทัดดาวบอกไว้ว่าพาคุณผู้ฟังมาติดตามเรื่องของการพิจารณางบประมาณปี 2567 ซึ่งก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับครบ 100% พร้อมที่จะนำเข้าสู่วาระที่ 2 และ 3 ในสภาผู้แทนราษฎรครับแต่ก่อนอื่นมาดูความเคลื่อนไหวจากพรรคการเมืองกันก่อนนะครับเนื่องด้วยว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันสตรีสากลทางพรรคไทยสร้างไทยก็ชูวันสตรีสากล 8 มีนาคมให้เป็นหมุดหมายสำคัญในการที่จะนำสตรีไปสู่ความเท่าเทียมครับ
ค่ะโดยหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยนะคะคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์พร้อมด้วยคณะทำงานด้านการพัฒนาบทบาทสตรีก็ได้จัดเสวนาเนื่องในวันสตรีสากลค่ะโดยบอกว่าไทยเองเนี่ยก็จะได้ร่วมเฉลิมฉลองเนื่องในวันสตรีสากลในโอกาสครบรอบปีที่36ด้วยซึ่งนับตั้งแต่ก่อตั้งพรรคไทยสร้างไทยมาก็เข้าสู่ปีที่3พรรคเองเนี่ยก็ได้ตระหนักแล้วก็ให้ความสำคัญกับการพัฒนาบทบาทสตรีมาอย่างต่อเนื่องพร้อมกับสนับสนุนบทบาทสตรีในทุกภาคส่วนของสังคมด้วยไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงยังสนับสนุนนักการเมืองหญิงให้เข้าไปมีบทบาทในสภาแล้วก็ในภาคของการเมือง ขณะเดียวกันก็มุ่งมั่นที่จะส่งเสริมและสนับสนุนเรื่องของการปฏิบัติที่เท่าเทียมกันระหว่างเพศ ซึ่งพรรคไทยสร้างไทยเองก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะ โดยเฉพาะการขจัดความเหลื่อมล้ำ การสร้างความเป็นธรรมให้สอดคล้องกับการพัฒนาอย่างยั่งยืนด้วย ตามที่องค์การสหประชาชาติได้กำหนดไว้ค่ะ
ซึ่งในงานเสวนานะครับก็มีผู้เข้าร่วมจากกลุ่มทำทางตัวแทนสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทย ก็เห็นตรงกันนะครับว่าแม้ในสังคมจะตระหนักแล้วก็ให้ความสำคัญกับการลดความเหลื่อมล้ำระหว่างเพศ แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้เช่นกันว่าโอกาสความเท่าเทียมและการเข้าถึงทรัพยากรยังมีช่องว่างที่เป็นปัญหาโดยเฉพาะในมิติของชายและหญิงอุปสรรคที่ทำให้ผู้หญิงนั้นไม่สามารถพัฒนาตนเองสู่การมีส่วนร่วมในการสร้างอาชีพสร้างรายได้และยังติดอยู่กับกับดักความคิดนิยมความเชื่อแบบเดิมที่มองว่าผู้หญิงเนี่ยต้องเป็นแม่บ้านเท่านั้นดังนั้นการสร้างโอกาสให้กับสตรีได้รับการสนับสนุนสร้างความเข้าใจจากคนในครอบครัวและชุมชนรวมทั้งก้าวผ่านความกลัวของสตรีก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของก้าวย่างแห่งความเท่าเทียมครับ
ค่ะซึ่งพรรคเองนะคะก็พร้อมที่จะเป็นหนึ่งในแรงขับเคลื่อนทางการเมืองและทางสังคมที่สำคัญ เพื่อหนุนนำให้การสร้างความเท่าเทียมเดินหน้าสู่เป้าหมายได้สำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการผลักดันกองทุนพลังหญิงให้เกิดความต่อเนื่อง สร้างโอกาสให้ผู้หญิงทุกคนนั้นมีงานทำมีอาชีพที่มั่นคง แล้วก็ยังรวมไปถึงเรื่องของการ up skill แล้วก็ re skill เพิ่มทักษะในด้านต่างๆด้วยค่ะ
นอกจากนี้ก็จะมีการผลักดันศูนย์ Women Care โดยต่อยอดจากศูนย์พึ่งได้ที่คุณหญิงสุดารัตน์เองได้ทำโครงการนี้ไว้เมื่อสมัยที่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข รวมถึงการจัดตั้งกองทุนแม่เลี้ยงเดี่ยวเพื่อให้แม่เลี้ยงเดี่ยวนั้นมีอาชีพมีรายได้สามารถดูแลตนเองและครอบครัวได้อย่างมั่นคงและที่สำคัญก็คือการพัฒนาสตรีให้มีบทบาททางการเมืองโดยเฉพาะการเพิ่มสัดส่วนของสสผู้หญิงในสภาควบคู่ไปกับการรณรงค์ให้ตระหนักรู้ถึงสิทธิและเสรีภาพในด้านต่างๆพร้อมกับส่งเสริมให้ผู้หญิงเข้าไปมีส่วนร่วมทั้งการบริหารการเมืองและราชการอย่างน้อยเนี่ย20%ก็ชูวันสตรีสากลเป็นหมุดหมายสำคัญในการนำสตรีสู่ความเท่าเทียมในทุกมิติด้วยครับ
ค่ะคราวนี้มาดูการพิจารณาร่างงบประมาณปี 67 กันบ้างนะคะ ก็เรียกว่ามีความคืบหน้า 100% เต็มแล้ว โดยนายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด สสบัญชีรายชื่อเพื่อไทย ในฐานะที่เป็นโฆษกกรรมาธิการวิสามัญคณะนี้นะคะ ก็ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าบอกว่าตอนนี้เนี่ยพิจารณาครบถ้วนไปแล้วทั้งหมดกว่า 730 หน่วยงาน สามารถปรับลดงบประมาณได้ประมาณ 9,000 กว่าล้านบาท ซึ่งนี่ก็เป็นการส่งสัญญาณเตือนจากคณะกรรมาธิการว่าเราดำเนินตามกรอบสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่ยึดประชาชนเป็นหลัก นั่นก็คือลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ขยายโอกาสให้กับประชาชน รวมไปถึงงบใดเนี่ยที่มีประโยชน์น้อย ไม่ว่าจะเป็นการไปสัมมนาฝึกอบรมการดูงานต่างประเทศ งบประชาสัมพันธ์ ก็จะต้องพิสูจน์ให้ได้นะคะว่าเป็นประโยชน์จริงๆ หากอะไรที่ดูแล้วเนี่ยประโยชน์น้อย แน่นอนว่าก็ต้องถูกปรับลดงบประมาณค่ะ
ซึ่งนายอนุสรณ์เนี่ยย้ำด้วยนะครับบอกว่าการนำเสนองบปีถัดไปก็คือปี 68 เนี่ยถ้ายังมีงบที่เกิดประโยชน์น้อยก็ต้องพิจารณาอย่างละเอียดแล้วก็เชื่อว่าการพิจารณาร่างพรบงบปี 68 ที่กำลังจะมาถึงจะมีความเข้มข้นขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ชี้นะครับว่าต้องยึดประโยชน์ของประชาชนนั้นเป็นสำคัญครับ
เมื่อถามถึงการอุทธรณ์งบประมาณของหน่วยงานหลังจากถูกปรับลดนะคะ นายอนุสรณ์ก็บอกว่าการขออุทธรณ์ส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อเข้ามาในห้องกรรมาธิการงบชุดใหญ่ก็จะเป็นไปตามการพิจารณาของอนุกรรมาธิการ ก็มีหลายหน่วยงานค่ะที่ขอคืนงบประมาณ เช่นกระทรวงกลาโหมที่ในชั้นอนุกรรมาธิการเนี่ยมีการปรับลดงบประมาณในการซื้อเรือฟริเกตเนื่องจากเห็นว่าข้อมูลเนี่ยยังไม่มีรายละเอียดที่ลงลึก เช่นจะซื้อจากบริษัทอะไร มีความจำเป็นเร่งด่วนหรือไม่ เมื่อมีการอุทธรณ์เข้ามาในห้องกรรมาธิการงบชุดใหญ่ ก็เห็นเช่นเดียวกับอนุกรรมาธิการ ก็เลยไม่ได้คืนงบประมาณให้กับกระทรวงกลาโหมตามที่ได้อุทธรณ์มา แล้วก็ให้ไปทำการบ้านมาใหม่ไปหาข้อมูลมาใหม่ด้วย ขอย้ำนะคะว่าไม่ได้ไม่เห็นความสำคัญนะ เรายินดีที่จะสนับสนุนกองทัพ แต่ในสภาวะที่งบนั้นมีอยู่อย่างจำกัด ก็เรียกว่าต้องจัดลำดับความสำคัญให้ถูกต้อง ซึ่งหน่วยงานก็สามารถขอซื้อใหม่ได้ในปีงบประมาณถัดไปค่ะ
นายอนุสรณ์กล่าวด้วยนะครับว่าขณะที่งบประมาณการจัดซื้ออากาศยานปีกหมุนดับเพลิงจากอากาศ จากประเทศรัสเซียของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.ที่ทางอนุกรรมาธิการด้านการปกครองได้ตัดงบประมาณส่วนนี้ออกไปทั้งหมดเนี่ยมีมูลค่า 950 ล้านบาทโดยยึดตามระเบียบข้อกฎหมายแต่เมื่อมีการอุทธรณ์เข้ามาในห้องกรรมาธิการชุดใหญ่ทางกรรมาธิการก็ได้พิจารณาถึงเหตุผลและก็งบประมาณที่มีอยู่จึงมีการคืนการจัดซื้อให้ทั้งหมดซึ่งมีเสียงบางช่วงบางตอนของนายอนุสรณ์เดี๋ยวไปรับฟังกันครับ
อนุเขาก็พิจารณาลงลึกในรายละเอียดนะครับ เช่นจะซื้ออะไรเนี่ยเขาก็ต้องดูว่า บริษัทที่อยู่ในข่ายจะซื้อเนี่ยมีอะไรสเปคเป็นยังไงรายละเอียดเป็นยังไงราคาสมเหตุสมผล มีระเบียบข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างไร ก็พิจารณาโดยละเอียด พอเขาตัดปั๊บเนี่ยนะครับ พอมาอุทธรณ์ปุ๊บเนี่ยก็จะต้องขึ้นมาในห้องใหญ่ ถ้าเหตุผลนะครับ แล้วก็ข้อกฎหมายงบประมาณสามารถทำได้กรรมาธิการวิสามัญงบประมาณห้องใหญ่ก็คืนให้ครับ วันนี้เนี่ยเป็นการมารายงานในส่วนของหน่วยงานที่ไม่ได้ขอรับงบประมาณนะครับจะเป็นการประชุมนัดสุดท้ายเลยนะฮะและอีกครั้งหนึ่งคือพุธ 13 มีนาคมพุธ 13 นี้นะครับก็จะเป็นการมารับรองแล้วก็มาดูกันรายมาตราก่อนที่จะเข้าสู่วาระ 2 และวาระ 3 นะครับในวันที่ 20 และก็ 21 มีนาคม 2567 ครับ กรรมาธิการงบประมาณส่งสัญญาณเตือนนะครับหน่วยงานที่จะจัดทำคำของงบประมาณในปีหน้าว่าปีนี้เราพิจารณาปรับลดโดยยึดประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนสำคัญเนี่ย 9,000 กว่าล้านแปลว่าปีหน้าเนี่ยเราจะเข้มข้นกว่านี้นะครับเป็นไปตามนโยบายของนายกรัฐมนตรี งบประมาณที่จะขอนั้นจะต้องสอดรับเป็นไปตามนโยบายรัฐบาลก็คือธีมหลักของรัฐบาลก็คือการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสให้กับพี่น้องประชาชน งบประมาณที่เป็นประโยชน์น้อยหรือสามารถรอได้เนี่ยก็จะต้องพิจารณาอย่างเข้มข้นเช่นสัมมนาฝึกอบรมดูงานต่างประเทศอันนี้ก็จะต้องดูโดยละเอียดก็เป็นไปตามสัญญาณที่ทางรัฐบาลได้ส่งออกมาปีนี้ผมคิดว่าสิ่งที่อยากให้โฟกัสเนี่ยผมคิดว่าเราพิจารณาโดยใช้ระยะเวลาอย่างรวดเร็วและก็มีประสิทธิภาพมากกว่านะครับคือตัวเลขเนี่ยอย่างที่เรียนนะครับว่าปีนี้เนี่ย หน่วยงานก็ใช้งบประมาณไปพลางก่อน บางตัวที่มาขอเนี่ยก็มีการถูกใช้ไปบ้างเพราะฉะนั้น จะเรียนว่าอาจจะพิจารณาปรับลดได้ไม่เต็มที่นะครับแต่ว่าปีหน้าเนี่ยอย่างที่ขอกราบเรียนเลยว่าเป็นการส่งสัญญาณว่าการจะทำงบประมาณนั้นต้องคุ้มค่าและยึดประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญครับ
ค่ะซึ่งในวันพุธหน้าก็จะเป็นการประชุมนัดสุดท้ายจริงๆแล้วนะคะก็จะได้ไป ลงนามรับรองร่วมกันสำหรับร่างพรบงบประมาณปี67ที่ผ่านการพิจารณาของคณะกรรมาธิการวิสามัญก่อนจะส่งเข้าสู่ที่ประชุมสภาพิจารณาวาระ2และวาระ3ในช่วงวันที่ 20 ถึง 21 มีนาคมนี้ค่ะ
ครับนี่ก็เป็นประเด็นนะครับเรื่องของร่างพรบงบประมาณ ต่อมาครับมาดูกันบ้างครับวันนี้เองทางรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1ได้เดินทางไปเปิดโครงการเสริมสร้างบ้านเมืองสุจริต ปี 2567 ภายใต้หัวข้อหัวใจของการพัฒนาประชาธิปไตยที่จังหวัดพิษณุโลกครับ โดยนายปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเสริมสร้างบ้านเมืองสุจริตภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขประจำปีงบประมาณ 2567 กิจกรรมเสริมสร้างบ้านเมืองสุจริตภายใต้หัวข้อหัวใจของการพัฒนาประชาธิปไตยณศูนย์วัฒนธรรมภาคเหนือตอนล่างวังจันทร์ริเวอร์วิวมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามจังหวัดพิษณุโลกครับซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ก็จัดโดยคณะกรรมการบริหารโครงการเสริมสร้างบ้านเมืองสุจริตสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร โอกาสนี้เนี่ยทางรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1ก็ได้ปาฐกถาพิเศษเรื่องบทบาทเยาวชนกับสื่อประชาธิปไตยครับ
ด้านนายณัฐกฤต วงษ์เจริญนะคะที่ปรึกษาด้านระบบงานนิติบัญญัติสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรในฐานะที่เป็นคณะกรรมการบริหารโครงการเสริมสร้างบ้านเมืองสุจริตมีการกล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการในครั้งนี้ โดยระบุนะคะว่าก็เพื่อเป็นการสร้างการเรียนรู้และเกิดการตระหนักถึงความสำคัญในการประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นคนดีของนักเรียนนิสิตนักศึกษาครูอาจารย์แล้วก็ยังพูดถึงเรื่องของการ แนวทางการขับเคลื่อนการเสริมสร้างประชาธิปไตยด้วยและการสร้างบ้านเมืองสุจริตค่ะแล้วก็ยังมีการปลูกฝังค่านิยมวิถีชีวิตประชาธิปไตยให้เป็นบรรทัดฐานในการดำเนินชีวิต ซึ่งโครงการในครั้งนี้นะคะก็เริ่มต้นขึ้นที่แรกก็คือที่จังหวัดพิษณุโลกซึ่งวันนี้ก็มีผู้ร่วมงานประมาณ300คนจากมหาวิทยาลัยแล้วก็รวมไปถึงโรงเรียนในพื้นที่ค่ะ
สำหรับบรรยากาศภายในงานนะครับนอกจากจะมีการปาฐกถาพิเศษเรื่องบทบาทเยาวชนกับสื่อประชาธิปไตยของทางด้านของรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1แล้วยังมีกิจกรรมการเสวนาทางวิชาการเรื่องหลักธรรมทางศาสนากับการพัฒนาประชาธิปไตย กิจกรรม Do and Don't บนโลกออนไลน์เพื่อเสริมสร้างบ้านเมืองสุจริตการบรรยายในหัวข้อบทบาทสื่อในการเสริมสร้างบ้านเมืองสุจริตแล้วก็ Interactive Workshop Design Thinking รวมทั้งกิจกรรมนิทรรศการความรู้บ้านเมืองสุจริตหัวใจของการพัฒนาประชาธิปไตยด้วยครับ
นี่ก็เป็นช่วงจับกระแสนิติบัญญัติค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงเรื่องร้อนต้องรู้เป็นประจำทุกวันศุกร์กับคุณณัฐเดชนะคะพาไปติดตามที่มาของวันสตรีสากลประวัติที่มาที่ไปต่างๆจนถึงวันนี้8มีนาคมนะคะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามช่วงหน้ากับช่วงเรื่องร้อนต้องรู้ค่ะ
สวัสดีคุณผู้ฟังครับต้อนรับเข้าสู่เรื่องร้อนต้องรู้กับผมณัฐเดช เอียดปุ่มครับเจอกันทุกๆวันศุกร์วันนี้พบกันวันศุกร์ที่8มีนาคม 2567 เรื่องร้อนที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้เป็นเรื่องราวของวันสตรีสากลครับตรงกับวันที่8มีนาคมของทุกปีก็คือวันนี้นี่เองมาดูกันว่าวันสตรีสากลนั้นมีความสำคัญอย่างไรเกี่ยวข้องกับสตรีในแง่มุมไหนบ้างมาติดตามกันได้ครับกับเรื่องร้อนต้องรู้วันนี้ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณข้อมูลจากศูนย์วิทยาบริการศาลยุติธรรมเฉลิมพระเกียรติห้องสมุดศาลยุติธรรมด้วยครับ วันสตรีสากลนะครับตรงกับวันที่ 8 มีนาคมของทุกปีเป็นวันที่สตรีทั่วโลกไม่ว่าจะเชื้อชาติศาสนาหรือว่าอาชีพใดก็ตามจะร่วมกันเฉลิมฉลองความเสมอภาคที่ได้รับและเป็นการแสดงให้เห็นถึงความเท่าเทียมกันในสังคมครับ โดยความเป็นมาครับคุณผู้ฟังประวัติของวันสตรีสากลเนี่ยก็เกิดขึ้นนะครับจากเหตุที่มีกรรมกรหญิงในโรงงานทอผ้าที่สหรัฐอเมริกาในรัฐนิวยอร์กนะครับได้พากันลุกฮือประท้วงนายจ้างให้เพิ่มค่าแรงแล้วก็เรียกร้องสิทธิ์ของพวกเขานะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีผู้หญิงถึง119คนที่จะต้องเสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยการที่มีการลอบวางเพลิงเผาโรงงานที่พวกเขาได้ชุมนุมกันอยู่นั่นเองครับโดยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นนะครับเมื่อวันที่8มีนาคมปีคศ1857ครับหรือว่าพศ2400นั่นเอง โดยจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นพอปีคศ1907หรือว่าพศ2450 50 ปีต่อมาเนี่ยมีกรรมกรหญิงในโรงงานทอผ้าที่เมืองชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกาก็ทนไม่ไหวต่อการเอารัดเอาเปรียบการทารุณการกดขี่ของนายจ้างที่ใช้งานเสมือนทาสเนื่องจากกรรมกรหญิงต้องทำงานหนักถึงวันละ 16-17 ชั่วโมงเลยทีเดียวคุณผู้ฟังแล้วก็ไม่มีวันหยุดด้วยนะไม่มีการประกันการใช้แรงงานใดๆเป็นผลให้เกิดการเจ็บป่วยจนถึงแก่ชีวิตในระยะเวลาที่รวดเร็วแล้วก็ได้ค่าแรงที่น้อยมากๆแล้วหากใครที่ตั้งครรภ์เนี่ยก็จะถูกไล่ออกอีกด้วยนะครับความอัดอั้นเหล่านี้เนี่ยจึงทำให้ผู้หญิงที่ชื่อคลาร่าเซสคินนักการเมืองสตรีที่มีแนวคิดสังคมนิยมชาวเยอรมันคนหนึ่งเนี่ยได้ตัดสินใจปลุกระดมเหล่ากรรมกรสตรีด้วยการนัดกันหยุดงานในวันที่ 8 มีนาคมในปี 1907 พร้อมกับเรียกร้องให้นายจ้างเนี่ยลดเวลาการทำงานเหลือเพียงวันละ 8 ชั่วโมงเท่านั้นอีกทั้งให้ปรับปรุงสวัสดิการทุกอย่างแล้วก็ให้สตรีมีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งได้ด้วยอย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่าการเรียกร้องในครั้งนี้จะไม่ประสบความสำเร็จเนื่องจากว่ามีแรงงานหญิงหลายร้อยคนเนี่ยถูกจับกุมแต่ก็ทำให้สตรีในทั่วโลกสนับสนุนการกระทำในครั้งนี้ของนักการเมืองที่ชื่อคลาร่าเซคินและเป็นการจุดประกายให้กับสตรีทั่วโลกนั้นได้เริ่มตระหนักถึงสิทธิ์ของตนเองมากขึ้นด้วยครับคุณผู้ฟังต่อมาในวันที่ 8 มีนาคมปี 1908 หรือว่าปีพ.ศ.
2451 มีแรงงานหญิงกว่า 15,000 คนได้ร่วมเดินขบวนทั่วเมืองนิวยอร์กเรียกร้องให้มีการยุติการใช้แรงงานเด็กโดยมีคำขวัญการรณรงค์ว่าขนมปังกับดอกกุหลาบซึ่งหมายถึงการได้รับอาหารที่พอเพียงพร้อมๆกับคุณภาพชีวิตที่ดีจนมาถึงวันที่ 8 มีนาคมปีคศ 1910 หรือว่าปีพศ 2453 ความพยายามของกรรมกรสตรีกลุ่มนี้ก็ประสบความสำเร็จเมื่อมีตัวแทนสตรีจาก 17 ประเทศด้วยกันเข้าร่วมประชุมสมัชชาสตรีสังคมนิยมครั้งที่ 2 ณ เมืองโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กโดยในที่ประชุมในครั้งนั้นครับได้ประกาศรับรองข้อเรียกร้องของบรรดากรรมกรสตรีในระบบ 38 ด้วยกันก็คือยอมให้ลดเวลาทำงานเหลือวันละ 8 ชั่วโมงให้เวลาศึกษาหาความรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพของตนเองอีก 8 ชั่วโมงและอีก 8 ชั่วโมงที่เหลือก็เป็นเวลาพักผ่อนพร้อมกันนี้นะครับยังได้มีการปรับค่าแรงของแรงงานสตรีหรือว่าแรงงานผู้หญิงเนี่ยให้เท่าเทียมกับแรงงานผู้ชายแล้วก็มีการคุ้มครองสวัสดิการสตรีและแรงงานเด็กอีกด้วยและนี่นะครับคุณผู้ฟังคือความเป็นมาของวันสตรีสากลครับต่อมามาดูความเชื่อมโยงกับประเทศไทยกันบ้างนะครับซึ่งประเทศไทยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสมาชิกองค์การสหประชาชาติได้แสดงเจตนารมณ์ที่จะมุ่งให้เห็นความสำคัญของสุภาพสตรีเช่นเดียวกันดังนั้นในวันที่ 8 มีนาคม ปีพ.ศ. 2532 ประเทศไทยได้ตั้งคณะกรรมการส่งเสริมและประสานงานสตรีแห่งชาติหรือกสศ.ขึ้นอย่างเป็นทางการ โดยสังกัดสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีทั้งนี้ครับก็เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนบทบาทสำคัญของผู้หญิงในสังคมรวมทั้งระลึกถึงความเป็นมาแห่งการต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งความเสมอภาคยุติธรรมสันติภาพและการพัฒนานับตั้งแต่นั้นมานะครับวันที่ 8 มีนาคมของทุกปีประเทศไทยจะมีการจัดกิจกรรมเพื่อฉลองเนื่องในวันสตรีสากลด้วยโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะจัดนิทรรศการต่างๆเพื่อที่จะมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รู้จักแล้วก็เห็นความสำคัญของวันสตรีสากลนั่นเองครับ ทั้งหมดนี้นะครับคุณผู้ฟังคือสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับวันสตรีสากล 8 มีนาคมครับ คุณผู้ฟังสามารถกลับมาติดตามข้อมูลและสาระความรู้ดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในทุกๆวันศุกร์ครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการสถานีนิติบัญญัติที่วันนี้เราสองคนนำมาฝากคุณผู้ฟังนะคะ อย่าลืมนะคะ สามารถกลับมาติดตามรับฟังรายการของเราได้ทั้งทางวิทยุรัฐสภา แล้วก็รวมไปถึงพอดแคสต์ทาง YouTube ด้วย TP Radio News ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วคุณณัฐเดช เอียดปุ่มและดิฉันทัดดาว ทองอิ่มลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ